สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าแฉด้อมส้มเหยียบซ้ำสมบัติทองย้อยติดคุกคดีหนึ่งหนึ่งสองไม่ให้ใช้เงินกองทุนประกันตัว เนื้อหาใจความนะครับมีผู้ที่ใช้ Facebook ชื่อว่าปีใหม่ปีใหม่ ซึ่งเป็น Facebook ของคนเสื้อแดงและก็เป็นกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ Facebook ปีใหม่ปีใหม่เนี่ยได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นกับกรณีที่นายสมบัติทองย้อย ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ลดโทษสองกรรม จำคุกรวมหกปีเหลือสี่ปีและตอนนี้อยู่ระหว่างรอฟังคำสั่งศาลฎีกาหลังจากที่ยื่นขอประกันตัวนะครับ โดยมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ย เคยเป็นการ์ดเสื้อแดง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยเป็นการ์ดสามนิ้วช่วงที่ไล่ประยุทธ์แล้วก็เรียกร้องแก้รัฐธรรมนูญ ประกอบกับเขาไว้หนวดเครารุงรังนะครับเลยโดนหมายหัวมากกว่าคนอื่นว่าเป็นพวก hardcore บ้างอะไรบ้าง จริงๆแล้วคุณหนุ่มเนี่ยเป็นผู้ชายธรรมดา หาเช้ากินค่ำมีความอ่อนโยนเหมือนกับคนเป็นพ่อที่มีลูกสาวทั่วไปนั่นแหละครับ เขาก็มีความรักมีความศรัทธาในพี่โทนี่และก็พรรคเพื่อไทย ไปม็อบก็เพราะว่าอยากจะได้การเลือกตั้งอยากจะได้ความยุติธรรมคืนพี่โทนี่และก็นายกปู แกทุ่มเทอยู่ทุกลมหายใจตั้งแต่ไทยรักไทยโดนยุบก็เพื่อการนี้ เนื้อแท้แล้วเนี่ยคุณหนุ่มมีความจงรักภักดีต่อสถาบันมากนะครับแกไม่สนับสนุนให้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแม้ว่าแกจะโดนโทษมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหนักขนาดนี้ ผมว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยไม่ได้มีปัญหาปัญหาคือการบังคับใช้สถาบันยังจำเป็นจะต้องมีกฎหมายพิเศษเพื่อคุ้มครองสถาบันนี่เป็นคำพูดของสมบัติทองย้อยนะครับ คุณหนุ่มเล่าให้เพจปีใหม่ฟังว่าในคลับเฮาส์หลังจากวันที่แกได้ประกันตัวออกมาเนี่ยรอบแรก ก็ยืนยันหนักแน่นว่าไม่เคยเห็นด้วยกับการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งนี่แหละครับเป็นเหตุให้คุณหนุ่มเนี่ยโดนทวงบุญคุณ แล้วก็เป็นเหตุให้ถูกผลักไสไล่ส่งไม่ให้ใช้เงินกองทุนประกันตัวคุณหนุ่มติดคุกมาสิบเดือนแล้วนะครับ จึงได้ประกันตัวออกมาสู้คดีหลังจากที่เพียรพยายามยื่นขอศาลครั้งแล้วครั้งเล่า เมื่อศาลอนุญาตเขาก็ใช้ชีวิตอยู่นอกคุกมาเกือบปีแล้วรับจ้างติดเครื่องกรองน้ำหาเลี้ยงปากท้อง เวลาว่างก็ไปช่วยคุณเคทำกิจกรรมหลอมรวมแดงเหลือง เมื่อวานนี้เขาไปฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ เขาสารภาพว่าโพสต์เองจริงศาลจึงลดโทษให้เหลือสี่ปีศาลเรียกเงินประกันตัว หกแสน บาทเพื่อออกมา ฎีกาต่อ แต่ปัญหาคือแกไม่มีเงินครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ใช้เงินกองทุนประกันตัวของกลุ่มนักกิจกรรมกลุ่มนั้นซึ่งหลังจากที่ประกันตัวออกมารอบแรกเนี่ยคุณหนุ่มเชียร์พรรคเพื่อไทยไม่ได้เชียร์พรรคของเขา ประกอบกับท่าทีจงรักภักดีต่อสถาบันและไม่สนับสนุนให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เลยทำให้ติ่งเนี่ยกดดันไม่อยากจะให้คุณหนุ่มเนี่ยใช้เงินประกันของกองทุน โดยมีประโยคที่เขาพูดพูดกันแล้วก็โพสต์กันอย่างเช่นประโยคที่บอกว่าก้อยพรรคเพื่อไทยช่วยมึงสิ หรือประโยคที่บอกว่าไม่อยากให้ใช้กองทุนประกันตัว หรือประโยคที่บอกว่าอยากจะเห็นมึงติดคุก นี่คือคำพูดของติ่งที่เราเห็นตามโพสต์ทั่วไป เป็นคำพูดที่คุณหนุ่มเนี่ยเจ็บช้ำที่สุดนะครับพวกเขาเปิดรับบริจาคโดยบอกผู้มีจิตเมตตาว่าเพื่อเป็นกองทุนประกันตัวผู้ต้องหาในคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็นักกิจกรรมทางการเมือง โดยที่ไม่ได้ระบุนะครับว่าคนคนนั้นเนี่ย จะต้องเลือกพรรคก้าวไกลหรือไม่แล้วก็ต้องห้ามเลือกพรรคเพื่อไทยไม่เคยระบุเลยแต่วันนี้เนี่ยกลับมีเงื่อนไขกดดันแบบนั้นงอกออกมานะครับแปลว่าอะไร แปลว่าเขาทำเพื่อพรรคการเมืองเพื่อพรรคก้าวไกลไม่ใช่เพื่อมนุษยธรรม ใครที่โดนมาตราหนึ่งร้อยสิบสองกระทำเนี่ยถ้าไม่ใช่พวกเขาความคุ้มครองช่วยเหลือก็จะไม่เจือจานไปถึงนะครับ คำกล่าวอ้างว่าต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเพื่อไม่ให้เป็นการทำลายผู้บริสุทธิ์เนี่ย จึงเป็นเพียงแค่เทคนิคในการหาเสียงเท่านั้นแหละครับ คืนนี้คุณหนุ่มยังอยู่ในคุกกระบวนการขอประกันตัวยังไม่สำเร็จพรุ่งนี้ ก็ได้แต่หวังว่าคุณหนุ่มเนี่ยจะได้อิสรภาพออกมาเป็นสารถีขับรถพาคุณเคสามถุยออกไปทำภารกิจสมานฉันท์เพื่อชาติ ภารกิจเพื่อพรรคเพื่อไทยเพื่อพี่โทนี่เหมือนกับที่เคยปฏิบัติไม่ว่างเว้น แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าอิสรภาพของเขาจะได้กลับคืนพรุ่งนี้หรือว่ามะรืนนี้หรือว่าเมื่อไหร่ เขาไม่มีใครนะครับเขาไม่มีเส้นสายเขาไม่มีเงินประกันตัวเขามีแต่หัวใจที่จงรักภักดีต่อสถาบัน หัวใจที่ผูกพันต่อพรรคเพื่อไทยหัวใจที่ศรัทธาต่อพี่โทนี่เขามีแต่สิ่งเหล่านี้เท่านั้นแหละครับแม้ว่าจะแลกกับอิสรภาพให้เขาไม่ได้ แต่ปีใหม่นี้ก็เชื่อเหลือเกินว่าเขาไม่มีวันเสื่อมคลายจากศรัทธานั้น สงสารสุดหัวใจนะครับแต่ก็ทำได้แค่รอเท่านั้นแหละครับรอฟังข่าวดีไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละครับ